สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด RoV นะครับ ห่างหายกันไปนานมากนะครับ กับการลงคลิปใน YouTube ห่างหายไปประมาณ 2 เดือนนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้จัดหนักหน่อยแล้วกันนะครับ จะมาแจก 5 โค้ดเลยนะครับทุกคน 5 โค้ด RoV นะ มาครับไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มที่โค้ดแรกกันเลย นี่นะครับใส่ item code เขียนตามผมไปนะ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ C เอ้ย C E M M Z B Z Q R P H U K R B N นะครับ โค้ดแรกก็ประมาณนี้นะครับ กดยืนยันไปเลยนะฮะปุ๊บใส่โค้ดสำเร็จนะครับ นี่นะครับ ก็โค้ดก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูโค้ดที่2กันเลยนี่ครับใส่โค้ดตามนี้นะย้ำอีกที <coughs> C E M M Z B Z Q R P H U K R B N นะครับ โค้ดแรกก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ ไปลุยกันโค้ดที่2เลยครับ โอเคครับทุกคนมากันที่โค้ดที่2กันนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาใส่ให้ทุกคนเลยนะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับเหมือนเดิม C E M K Z B Z นะครับ แล้วก็ C J 43นะครับ เลข43นะโอเค W S นะครับ แล้วก็ 5 Q V นะครับ นี่นะครับ โค้ดก็ตามนี้นะครับ กดยืนยันไป เปิ้ง ใส่โค้ดสำเร็จนะครับ โอเคครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับ C E M K Z B Z C เอ้ย B Z B Z โอเค C J 4 3 W S 5 Q V นะครับ ก็โค้ด2วันนี้ครับ โอเคครับ ไปดูที่โค้ด3กันเลยนะครับ โอเคครับ มาอยู่โค้ดที่3แล้วนะครับ ไปแบบไวๆนะครับ ทุกคนเสียตามผมไปนะตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ C E M L Z B 9นะครับ แล้วก็ A S D 4 N นะครับ มันจะเป็น D U 4 แล้วก็ R นะครับ ตัวสุดท้าย กดยืนยันไป เปิ้งโค้ดไม่ถูกต้อง เดี๋ยวมึงโค้ดขอมันไม่ถูกต้องไหนวะแป๊บนึงรู้แล้วผมผิดตรงไหนนะครับ มันไม่ใช่9นะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้มันไม่ใช่9นะต้องเป็น Z เหมือนเดิมนะครับมัน Z แล้วก็เปลี่ยนจาก A เป็น9นะครับ นี่ครับเปลี่ยน A ตรงนี้เป็น9อึ๊บ9โอเค ยืนยันได้แน่นอนครับรอบนี้ใส่โค้ดสำเร็จโอเคครับ ไปเจอกันโค้ดที่4เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลา อ๋อทุกคนนี่นะครับโค้ดที่4นะครับผมใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับผมใส่ไปแล้วนะครับแต่ผมลืมกดอัดนะครับเมื่อกี้จอมันดับไปอะทุกคนขอโทษนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับเหลือโค้ดสุดท้ายครับโค้ดที่4เฮ้ยโค้ดที่5นะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับไปโค้ดสุดท้ายกัน โอเคครับทุกคนมากันที่โค้ดที่5นะครับโค้ดสุดท้ายนะครับ มาไม่เป็นการเสียเวลารีบใส่เลยนะครับตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ C A Q A Z B นะครับ Z B Z นะครับ Z 54นะครับ54RJ นะครับ RJ 7 KC Q 9นะครับ โค้ดสุดท้ายประมาณนี้นะครับไปกดยืนยัน ใส่โค้ดสำเร็จนะครับมาดูกันนะครับในเกมจะได้ของอะไรบ้างไป ดูเลย นี่ครับอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ1 2 3 4 5โอ้ก็เฮ้ยก็ดีอยู่นะทุกคนแบบเป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ย ทั้งหมดมานะครับ คนทรยศ อุ้ยได้สติกเกอร์ถาวรนะครับทุกคนอันเนี้ยเฮ้ยเท่นะอันนี้เท่นะ เฮ้ยสติกเกอร์ของไอตัวกบอะ อีโมจินะครับอีโมจิเศร้านะถาวรด้วยนะ ไป อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ แบบเช่า30 วัน อันนี้ก็โอเคก็หมดแล้วครับไปดูกล่องจดหมาย อยู่ไหน อันนี้บัวนี่ไงครับกล่องทอยศ มิซึรับ ฮีโร่ถาวรนะครับ เพต้าแลส skin ถาวรมี ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ skin อะไรบ้างนะครับแต่ตัวละครที่ผมรู้ว่ามี2ตัวนะครับ ผมยังไม่มีเพต้านะครับแต่ผมมีแรสนะครับ เพต้าผมมีปะทุกคน นึงนะครับขอดูก่อนเพต้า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  เพต้าตัวไหนวะ ไอตัวมังกรนั่นปะถ้าผมจะไม่ผิดนะเนี่ยครับ เพต้าผมจะไม่มีจริงเลยนะครับหวังว่าจะได้เพต้าแล้วนะครับ มา3 2 1ไป หีบชิ้นส่วนฮีโร่นะครับ โอ้ยเฮ้ยดูสติกเกอร์นี่ครับสติกเกอร์ถาวรใช้ไปเลย เนี่ยครับผมติดตั้งให้ดู นี่แหละเดี๋ยวเปลี่ยนการไหนดี นี่นะครับถอดออก ใส่สติกเกอร์ใหม่นี่นะครับ สวยนะผมว่าทำสวยเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โค้ด5โค้ดใหม่นะครับรีบใส่ก่อนหมดเขตนะครับ เพื่อลุ้นรับตัวละคร skin ต่างๆด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ